สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำบัวลอยสาคูใบเตยไข่หวานทำง่ายๆนะคะ อร่อยมาก วันนี้เอาใจคนที่ชอบกินไข่หวานแล้วก็ไม่ชอบกินค่ะ เพราะว่าทำไข่หวานแยกหม้อนะคะ สามารถเลือกทานได้ เดี๋ยวเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เตรียมกะละมังมา ใส่สาคูเม็ดเล็กสีเขียวตาปลาไทย 5 ดาวลงไป 200 กรัม แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปให้แค่ท่วมสาคูนะคะ แค่ท่วมเสมอๆพอเลยค่ะ แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา 10 นาที แล้วเราก็มาทำในส่วนของน้ำกะทิบัวลอย ให้เราตั้งหม้อใส่หัวกะทิกล่องลงไป 250 ml น้ำเปล่า 150 ml น้ำตาลทราย 75 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายแล้วและกะทิเริ่มเดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยนำมะพร้าวอ่อนหั่นเส้นลงมาใส่เลยค่ะ 200 กรัม คนให้เข้ากันและรอให้กะทิเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กะทิเดือดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สและนำลงไปพักไว้ได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของสาคูที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ หยิบปั้นได้เลย ก็กุยกุยสาคูก่อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ยังไม่กุยเนี่ยมันก็จะแนบแน่นใช่ไหมเรากุยขึ้นมาแล้วเราก็ปั้นค่ะ เป็นลูกเล็กๆ พอดีคำนะคะ อย่าให้ใหญ่มาก เพราะว่าเวลาเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยมันจะพองขึ้นมาอีกนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดแป้งเลย พอปั้นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะนำไปต้มเลยค่ะ ตอนนี้วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วใส่น้ำลงไปเยอะๆ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ใส่สาคูลงไปได้เลยค่ะทยอยหยิบใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาติดกันค่ะ พอใส่ลงไปหมดแล้วเราก็คนนะคะ คนสักแป๊บหนึ่งเพื่อไม่ให้สาคูกอดกัน แล้วก็ไม่ให้สาคูเนี่ยติดก้นหม้อ คนแป๊บเดียวปล่อยไว้เลยค่ะ รอให้เขาสุก พอเม็ดไหนสุกเนี่ยเขาจะค่อยๆลอยขึ้นมานะคะ รอให้ลอยจนครบทุกเม็ด พอลอยครบทุกเม็ดแล้วต้มต่อไปอีกเป็นเวลาประมาณครึ่งนาที เพื่อให้แน่ใจว่าสาคูของเราเนี่ยสุกดีถึงด้านใน แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำในกระชอนนะคะ ตักให้หมดเลยค่ะ นำมาน็อกน้ำเย็นสำหรับน้ำเย็นเนี่ยก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆแล้วก็แช่น้ำแข็งให้มันเย็นจัดเลยนะคะ เราจะแช่น้ำเย็นจัดไว้เป็นเวลา 1 ชั่วโมง เพื่อให้สาคูของเราเนี่ยมีความใสขึ้นมา แล้วก็ให้เขาอืดเต็มที่ค่ะ เวลาเราเอาไปแช่ในน้ำกะทิที่เราทำไว้เนี่ยมันจะได้ไม่อืดขึ้นมาอีกแล้วแช่ครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วเราก็นำไปสะเด็ดน้ำให้ดีเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สาคูสวยใสเลยนำมาเทใส่ในน้ำกะทิที่เราทำไว้ค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แต่ยังไม่พอเท่านี้วันนี้ทำไข่หวานให้ดูด้วยค่ะ ไข่หวานแยกหม้อนะคะสำหรับคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบจะได้เลือกทานได้ค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป 150 ml น้ำตาลทราย 50 กรัม จุดไฟค่ะใช้ไฟกลางคนให้น้ำตาลทรายละลายพอละลายแล้วและน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยให้เราเบาไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาไข่เนี่ยมาหยอดใส่ทีละฟองค่ะ เราจะตอกไข่แยกลงไปในถ้วยทีละฟองแบบนี้นะคะ เพื่อเช็คดูก่อนว่าไข่เนี่ยมันเน่าหรือเปล่า ถ้าไม่เน่าเนี่ยจึงเอามาหยอดใส่ในหม้อได้ค่ะ วันนี้หยอดลงไป 3 ฟองนะคะ เต็มหม้อพอดี เราก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะในไฟอ่อนรอให้ไข่สุกนะคะ ผ่านไป 2 นาทีไข่สุกแล้วค่ะ ประมาณนี้ถ้า